ดร.สันทัด เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เราอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสครับ
ทำไมเราถึงมาเดินอยู่แถวนี้ล่ะวันนี้
วันนี้เนี่ย ในถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราได้มาเยี่ยม หลุมศพของแวนโก๊ะนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าเป็นบุคคลที่สำคัญ แล้วก็มีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะ
อืมอืมอืม
ดูสถานที่เนี่ย ดูเรียบง่ายเป็นธรรมดาธรรมดานะครับ
อืม
ก็เหมือนกับหลุมศพทั่วๆไป
อืม
ใน สุสานของคริสต์เนี่ยครับ
อือฮึ
แต่ว่า
อืมอืม
ดูความยิ่งใหญ่ทำไมคนถึงแห่แหนกันมาเหลือเกินนะครับ
อืมอืมอืม
ทั้งที่ดูสถานที่มีเรียบง่ายมากเลยครับ
อืม
ไม่มีอะไรที่มันเป็น
อืม
ที่จะ บ่งบอกว่าคนต้องมาที่นี่
สำคัญ อืม
ครับ
เอาละ อารยัน
ครับ
เรามางานกฐินคราวนี้เนี่ย หลังกฐินญาติโยมนิมนต์มาเยือนบ้านบุคคลสำคัญของโลก
ครับ
คือบ้านจิตรกรเอกที่ชื่อว่าแวนโกะหรือแวนก๊อก
ครับ
นะ อารยันมาดูแล้วเนี่ย ได้ข้ออรรถข้อธรรมอะไรบ้างจากหลุมศพของแวนโกะ
ครับ ผมคิดว่าชีวิตเราเมื่อเกิดมาสักคนหนึ่งเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเราควรฝากอะไรไว้เป็นอนุสาวรีย์ของชีวิตครับ
อืม อือฮึ
เพราะเมื่อแวนโก๊ะจากไปเนี่ยแต่สิ่งที่เขาฝากไว้ ไม่ว่าจะเป็นภาพ ไม่ว่าจะเป็นไอดอลหรือโมเดลของการที่ใครสักคนอยากเป็นศิลปินให้เหมือนแวนโก๊ะเนี่ย ผมว่าสิ่งนี้แหละคือเกิดมาบนโลก
อืม
แล้วฝากบางสิ่งไว้เป็นอนุสาวรีย์แห่งชีวิต
อืม
ประดับไว้บนโลกนี้ถึงเขาจะจากไปแต่สิ่งที่เขาเขียนหมึกปากกาคือใช้เวลาทั้งชีวิตของเขาบนหน้ากระดาษนะครับ
อืม อืม
มันเป็นสิ่งที่งดงามและเป็นสิ่งที่ฝากความงดงามไว้ให้กับโลกนี้
อืม
นั่นก็คืออนุสาวรีย์ของชีวิตเขาครับ
คือเกิดมาทั้งที
ครับ
เอาดีให้ได้
ใช่ครับ
จะตายทั้งที
ฝากดีเอาไว้ใช่ครับ
ฝากดีเอาไว้โอ้โห ตกลงตรงนี้เลยนะเนี่ย
ครับ
คือจบได้เลยนะอย่างเงี้ย
ใช่
อีกครั้งหนึ่งอ่ะเกิดมาทั้งทีเอาดีให้ได้
ทั้งที เอาดีให้ได้
จะตายทั้งที
จะตายทั้งที ฝากดีเอาไว้
ฝากดีเอาไว้ ยอดเยี่ยมจริงๆอ่ะดร.สันทัด
ครับ
รู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเคยคิดไหม ว่าในฐานะพระไทยรูปหนึ่ง อยากจะฝากอะไรเอาไว้เหมือนกับที่แวนโกะ ได้ฝากเส้นสีและทีแปลงงานตระกูลอิมเพรสชันนิสต์ เอาไว้ให้เป็นที่มหัศจรรย์จนคนทั้งโลก ที่เดินทางมาเยือนฝรั่งเศส ต่างก็มุ่งหน้ามาคารวะหลุมศพของแวนโกะ
ครับ
เราจะใช้ชีวิตกันยังไงล่ะ ถึงจะเป็นชีวิตที่คุ้มค่า แบ่งปันให้ญาติโยมฟังหน่อยว่าชีวิตยังไงถึงจะเป็นชีวิตที่คุ้มค่าแม้กระทั่งว่าหลุมศพก็มีคนมาคารวะอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน
ชีวิต ที่มีคุณค่าก็คือชีวิตที่ เราเกิดมาเราต้องเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองนะ และตามหลักพระพุทธศาสนาก็คือการที่เราจะสร้างประโยชน์ให้กับตนเองเรียกว่าประโยชน์ตน ประโยชน์ตนก็คือการพัฒนาตัวเอง สามารถที่จะเป็นที่พึ่งตนเองได้แล้วก็ให้คนอื่นเป็นที่พึ่งได้ด้วย นี่แหละก็คือ การสร้างชีวิต ในเริ่มต้นของตัวเองและต่อจากนั้นเนี่ย ประโยชน์ท่านเนี่ย เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะ ตอบแทนบุญคุณ กับโลกใบนี้หรือว่า ใครก็ตามที่เป็นผู้มีพระคุณต่อเราเราต้องกลับไปตอบแทนบุญคุณ นี่คือชีวิตที่มีค่าและต่อจากนั้น เราก็ต้องขยาย ให้มันกว้างออกไปก็คือประโยชน์โลก ทำอย่างไรให้การดำเนินชีวิตของเรานี้เป็นประโยชน์แก่คนหมู่มากเป็นประโยชน์แก่โลกสร้างสิ่งที่ ให้โลกได้ประโยชน์จากเราและก็จดจำเรา ในการที่เราได้เกิดมาบนโลกใบนี้ครับ
สรุปสั้นๆคือชีวิตที่มีคุณค่านะ ต้องเป็นชีวิตที่มีประโยชน์ตน ประโยชน์ท่าน และก็ประโยชน์โลก
ครับ
จะทำแบบไหนก็ได้แต่ขอให้สอดคล้องไปในลักษณะ3ประโยชน์นี้
ครับ
ประโยชน์ตน ฝึกหัดพัฒนาตนให้เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ
ครับ
จนกระทั่งว่าเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวได้
ครับ
ประโยชน์ท่านก้าวไปช่วยเหลือครอบครัวของตัวเองญาติวงศ์วงศาของตัวเอง ให้กินอิ่มนอนอุ่น
ครับ
นะอย่าไปทิ้งพ่อทิ้งแม่อย่าไปทิ้งลูกทิ้งเมีย
ครับ
มีครอบครัวก็รับผิดชอบต่อครอบครัวให้ดีๆ
ครับ
นี่คือประโยชน์ท่าน และประโยชน์โลกก็คือ give back คืนกำไรให้สังคม
ครับ
เท่าที่เราจะทำได้
ครับ
แวนโก๊ะทำครบเลยนะ
ครับ
ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์โลกเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปคำถามเดียวกันว่าอารยันอยากจะฝากอะไรเอาไว้ในโลกนะ
ครับ
อยากจะพาไปดูนิดนึงตรงนี้มีภาพ เห็นไหมเขาจะโชว์ งานชิ้นหนึ่งซึ่งดูเหมือนนะใช้คำว่าดูเหมือนคือเราไม่ใช่คนแถวนี้ เราฟันธงไม่ได้เนาะอารยันเนาะ
ครับ
คือแวนโก๊ะน่าจะได้มาแถวนี้แหละนะพร้อมกับเฟรมแล้วก็มาตั้งเฟรมวาดรูปวิวทิวทัศน์แถวนี้เอาไว้ นี่ก็เป็นหนึ่งในภาพที่มีชื่อเสียงของเขานะกล้องมา zoom in ให้ดูหน่อยลูก ว่ากันว่า เนี่ยคือบรรยากาศ คือวิวคือทิวทัศน์ ที่แวนโก๊ะเคย หอบเฟรมนะ
ครับ
เดินย่ำต๊อกมาแล้วก็มาตั้งเฟรมดูวิวแล้วก็วาดกันตรงนี้เลยทีเดียว
ครับ
งานของแวนโก๊ะนั้นเป็นงานธรรมชาติง่ายๆดาดๆสามัญนะ
อืม
รูปบางรูปก็เป็นรูปที่ไม่คิดว่าจะมีชื่อเสียงนะเช่นรูปคนกินเผือกกินมันอย่างเงี้ย
ครับ
เอ๊ะทำไมมันดังแล้วก็ใช้สีที่ทึมทึบมากเลย
ครับ
ทำไมมันดังขึ้นมาได้ก็เพราะว่าภาพแต่ละภาพมันไม่ใช่แค่ภาพโลก
อืม
แต่มันคือชีวิต
ครับ
ครับ
มันคือเรื่องราว หนึ่งภาพมันแทนพันคำถ้าเราดูภาพ แล้วเราเข้าใจเบื้องหลังของภาพ
ครับ
เราถึงจะรู้ว่าทำไมภาพนั้นมันถึงดังขึ้นมาได้
ครับ
เพราะว่าภาพบางภาพนะ มันเล่าความโศกเศร้า มันเล่าความหม่นหมอง
ครับ
งานของแวนโก๊ะโดยมากเนี่ยมันจะเล่าความหม่นหมองมันสีจะทึบจะทึม บางครั้งเนี่ยต้องไปดูใกล้ๆถึงจะมองออกว่าเขาวาดอะไร
ครับ
อืม
เพราะว่าแวนโก๊ะเนี่ยเขามีสภาพจิตใจที่ไม่ปกติ
ครับสื่อสารทางจิต
คือเขารู้สึกว่าเขาหม่นหมองครองเศร้ามาก
ครับ
อืม
เขาไม่ได้มีความสุขจนช่วงหนึ่งของชีวิตนี่เขาตัดหูนะโยนลงไปในวงสภากาแฟทุกคนช็อกกันหมดเลย
ครับ
และสุดท้ายเขาก็ทำอัตตวินิบาตกรรม อำลาจากโลกนี้ไปอย่างน่าเศร้า เพราะฉะนั้นภาพหนึ่งภาพเวลาเราดูภาพเราอย่าไปดูแค่ สิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าของเรา
ครับ
ศึกษาหาความรู้ไปจนถึง background ของภาพพอเราเข้าใจปุ๊บเราจะรู้ว่าโอ้นี่ศิลปินเขาต้องวางชีวิตลงเป็นเดิมพันนะ
ครับ
เขาถึงจะได้ภาพนี้ขึ้นมาและบางภาพมันก็บอกเล่าเรื่องราวของยุคของสมัย บอกเล่าบรรยากาศของความยากจนข้นแค้นหรือแม้กระทั่งบอกเล่าสภาวะจิตใจของศิลปินที่สร้างงานออกมาแล้วก็ไม่มีใครเห็นคุณค่าไม่มีใครยอมรับภาพของเขาก็จึงหม่นหมองคลองเศร้าทึบทึมไปหมดเลย
ครับ
อืม
แต่ขณะเดียวกันบางช่วงที่เขามีความสุขนะเช่นภาพที่คืนฟ้าพร่างดาวซึ่งเดี๋ยวนี้มีเพลงด้วยนะ Starry Night ไพเราะมากๆเลยเนี่ย เขาก็มองดู ดวงดาวที่พร่างพราวฟ้าและเขาไม่ใช่ตากล้องเหมือนท่านอารยันนะเขาก็บันทึกลงในเฟรมด้วยเส้นสีทีแปลงที่
อืม
เรียกว่าฉิบฉับรวดเร็วฉับพลันแล้วก็
ครับ
colorful คือมีชีวิตชีวามากภาพนี้ก็เป็นภาพที่โด่งดังมาก
ครับ
อีกภาพหนึ่งก็คือภาพดอกทานตะวัน
ครับ
ซึ่งมีคนก๊อปกันทั่วโลกเลย
ครับ
ที่เมืองจีนนะมีศิลปินคนหนึ่งก๊อปงานแวนโก๊ะอย่างเดียวเลย
ครับ
ยักผิดยักถูกกันไม่ออกเลยทีเดียว
อืม
แล้วก็โด่งดังเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น เรื่องราวเหล่านี้มันก็เป็นคติสอนใจเราว่าบางครั้ง การที่เราลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แม้จะทุ่มเทแค่ไหน แม้เราจะมีอัจฉริยภาพแค่ไหนก็ตามแต่ทำไมอ่ะยังไม่ดังยังไม่มีชื่อเสียงแล้วก็ยังยากจนอยู่ นั่นเป็นเพราะว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือสร้างงานให้ดีที่สุด
ครับ
แต่การยอมรับมันเป็นเรื่องของคนอื่นมันเป็นเรื่องของสังคม
ครับ
คุณไม่สามารถที่จะไปบังคับให้ใครมายอมรับในอัจฉริยภาพของคุณ
อืม
คุณทำได้แค่สร้างงานให้มันดีที่สุด
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราอย่าไปน้อยใจว่าถ้าเราได้ทุ่มเทอย่างดีที่สุดแล้วทำไมโลกไม่เห็นทำไมสังคมไม่ยอมรับ
ครับ
นั่นมันเป็นสิ่งที่เรียกกันว่าเหนือความควบคุมของเรา
ครับ
เราทำในส่วนของเราให้มันเต็มที่และทำให้ดีที่สุดปล่อยงานออกไปแล้วโลกจะตัดสินยังไงต้องยอมให้เป็นเรื่องของโลก
ครับ
อืม
อย่าพยายามที่จะไป control หรือไปควบคุมโลกนะโลก
ครับ
เราทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกคุณไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเข้าใจไหม
ครับ
ฉะนั้นพระอาจารย์ก็อยากฝากเลยอะว่าถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ เราทำในส่วนของเราให้มันดีที่สุดก็พอแต่ปล่อยงานไปแล้วเนี่ยโลกจะตัดสินยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอย่างพระอาจารย์เป็นนักเขียนใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
พระอาจารย์ก็ได้ยินนักเขียนหลายคนบ่นว่า เขียนงานแทบล้มแทบตายนะแต่ว่าพิมพ์งานมาแล้วคนไทยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอ่านหนังสือ
ครับ
อืม
แล้วก็น้อยใจอ่ะในวาสนาชะตากรรมของการเป็นนักเขียนแล้วก็บอกว่านักเขียนไส้แห้ง
อืม
พระอาจารย์คิดว่าเราไม่ควรพูดอย่างนั้นนะ
ครับ
พระอาจารย์ว่าเราเป็นนักเขียนเราก็เขียนให้ดีที่สุด
อืม
นะส่วนงานเราจะได้รับการยอมรับหรือไม่ยอมรับนะมันเป็นเหตุสุดวิสัยอ่ะ
ครับ
มันเป็นเรื่องของผู้บริโภค ถ้าดร.สันทัดเป็นพ่อครัวใช่ไหม
ครับ
ดร.ทำอาหารให้ดีที่สุดนะ แล้วอร่อยไม่อร่อยเนี่ยลูกค้าจะเป็นคนบอก
ครับ
นะลูกจะทำเองแล้วก็บอกว่ามันโคตรอร่อยเลยทำไมไม่มีใครชมฉัน อย่าไร้เดียงสาขนาดนั้นโลกอย่าไร้เดียงสาขนาดนั้นเราทำได้แค่สร้างงานให้มันดีที่สุดในส่วนของเราโลกจะตัดสินยังไงสังคมจะเห็นหรือไม่เห็นนั้นมันเป็นเหตุสุดวิสัยคุณไม่สามารถไปบังคับใครได้
ครับ
ฉะนั้น เราทำหน้าที่ของเราให้มันดีที่สุดแวนโก้นะเขาก็วาดภาพทุกชิ้นอย่างดีที่สุดเขาไม่รู้และไม่เคยล่วงรู้ด้วยซ้ำไปนะอาริยัน
ครับ
ว่าวันหนึ่งงานของเขาจะมีมูลค่าเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้าน และทุกชิ้นไปอยู่ในหอศิลป์ระดับโลกทั้งหมดเลย
อืม
ไม่แทบไม่มีใครที่เป็นคนธรรมดาสามัญสามารถครอบครองงานของเขาได้เพราะมันล้ำค่าจริงๆเขาก็ไม่รู้หรอกนะว่างานของเขาจะมีคุณค่าขนาดนั้น
ครับ อืม
แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเขารู้แน่ๆก็คือเขาทำมันด้วยความรัก
ครับ
เขา ทำในสิ่งที่เขารัก และเมื่อเขารักมันเขาอุทิศทั้งชีวิตให้กับการวาดรูป นะเมื่อเราเดิมพันอะไรก็ตามนะด้วยชีวิตทั้งหมดของเราพระอาจารย์เชื่อว่าวันหนึ่งสิ่งนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้
ครับอืม
ฉะนั้นหลักของธรรมะตรงนี้ก็คือกะยิราเจกะยิราเถนัง
ครับ
ถ้าจะทำอะไรต้องทำอย่างจริงจัง ถ้าเราทำอย่างจริงจังทำให้เต็มที่และทำให้ดีที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อเราปล่อยงานหลุดจากมือของเราไป ถ้ามันดีจริงมันจะอยู่เหนือกาลเวลาจิตรกรรมของแวนโก๊ะนั่นเองนะ นี่คือแนวคิดหนึ่งที่พระอาจารย์ได้จากการที่เรามาเยี่ยมสุสานของแวนโก๊ะ เอาละอาริยันลูกจะฝากอะไรไว้ให้โลกเมื่อกี้ดร.สันทัดบอกแล้วว่าถ้าจะมีชีวิตที่คุ้มค่านะต้องทำประโยชน์3ขั้นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์โลก
ครับ ครับ
และพระอาจารย์ก็บอกแล้วว่าเราสร้างงานให้ดีที่สุดเท่านั้นเรา control คนอื่นไม่ได้หรอกเราขอให้โลกมายอมรับเราไม่ได้หรอกนั่นมันเป็นเหตุสุดวิสัย
ครับ
เราทำในส่วนของเราให้ดีที่สุดโลกจะตัดสินยังไงเป็นเรื่องของโลก
ครับ
ลูกยันจะฝากอะไร
อืมสำหรับผมเนี่ยมาที่นี่ผมได้ข้อคิดหนึ่งนะครับว่า ทำไมคนบางคนเนี่ยเขามีชีวิตในความสุขโซนเล็กๆของเขาเขาทำสิ่งที่เขามีความสุข แต่สิ่งที่เขาทำแล้วมันมีความสุข มันมีพลังยิ่งใหญ่มากเลยครับ
อืม
เหมือนแวนโก๊ะอ่ะ
อืม
เขาวาดภาพอย่างมีความสุขในตอนนั้นเนี่ยตอนเขายังมีชีวิตอยู่เขาไม่ได้ดังเลยใช่ไหมครับ
ไม่ดัง
แต่เขาโด่งดังตอนเขาเสียชีวิตนะครับใช่
ตาย ไปแล้ว
ดังนั้นผมว่าการที่เราจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยแค่เราทำตรงนั้นอย่างมีความสุข ผมว่าพลังแห่งความสุขหรือสิ่งที่เราทำด้วยความสุขเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนนะแค่เราพูดด้วยความสุข คิดด้วยความสุข กินข้าวทำงานเดินหรือทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยความสุขมากที่สุดในตอนนั้นเนี่ยผมว่าตรงนี้แหละที่เราสามารถเอาไปใช้ได้กับทุกคนเลยเพราะทุกคนเนี่ยมีความสุขหรือมีสิ่งที่ทำอยู่แล้วบางคนทำสิ่งต่างกันบางคนมี
อืม อื ม
passion มีเป้าหมายมีอิคิไกหรือสิ่งที่ตั้งเป้าไว้ต่างกันเนี่ย
อืม อืม
ดังนั้นแค่เราทำและมีความสุขอะตรงนั้นแหละคือผลงานศิลปะชิ้นใหญ่ที่เราฝากไว้ในชีวิตเราที่เราฝากไว้บนโลกใบนี้
อืม
ใบเนี้ยไม่ต้องเปรียบเทียบไม่ต้องเอาความสุขของเราไปแข่งกับใครว่าเฮ้ยฉันไม่เก่งเฮ้ยเขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่แค่เราทำสิ่งที่เราทำอยู่ตอนเนี้ยให้ยิ่งใหญ่ให้เต็มที่นั่นแหละคืองานศิลปะที่เราฝากไว้ในชีวิตเรางดงามแล้ว
อืม อืม
beautiful มากที่สุดนั่นเองครับ
โอเค คือทำอะไรก็ทำให้มันเต็มที่และมีความสุขกับมัน
ใช่ครับ
ถ้าเราเต็มที่และมีความสุขกับมัน แค่นั้นก็น่าว่าเพียงพอแล้ว
ใช่เป็นงานศิลปะในชีวิตของเราเลยครับ
อือฮึ โอเคงั้นเราฝากญาติโยมไว้ตรงนี้นะ
ครับ
ครับ
นึกถึงกวีนิพนธ์ ที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิชิโนรส ได้ทรงพระอักษรไว้ไพเราะมากเหลือเกิน
ครับ
นะ พฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา วันหนึ่งเราก็จะล่วงลับดับขันกันไปแล้วเหมือนกับแวนโก๊ะ
ครับ
ขอให้เราทั้งหลายถามตัวเองว่าก่อนที่แผ่นดินจะกลบหน้า เราจะฝากผลงานอะไรเอาไว้ ให้ประดับไว้ในโลกา
ครับ
ให้คนรุ่นหลังรำลึกนึกถึงคุณงามความดีของเรา
ครับ
อันนี้ก็ขอเป็นคติธรรมสำหรับวันนี้เนาะ
ครับ
ครับ
เอาละขอญาติโยมทั้งหลายที่ไม่ได้ติดตามไลฟ์สดของเรามานานมากนะเพราะว่าเดินทางมาทอดกฐิน บรรยายธรรมและนำภาวนาที่ภาคพื้นยุโรป4ประเทศ
ครับ
ก็หวังว่าคลิปสั้นๆวันนี้นะคงจะพอให้หายคิดถึงได้บ้างและเชื่อว่าคงจะมีข้ออรรถข้อธรรมอยู่ไม่มากก็น้อยในท้ายที่สุดนี้ขอให้มีความสุขสำราญบานใจและติดตามการถ่ายทอดสดของเราต่อไปนะวันนี้อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนเทินอาโรกายาปารามาลาภาสันตุทีปารามังดานังวิสาสาปารมายาติ
เธอ ขยาปาลมาลาภาสันตุทีปาลมังดานังวิสาสาปาลมายตินิพพานังปารมังสุขัง
ปารามังสุขัง